นาง Urai ยืนสุขเกิดวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ณ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร เป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน บิดามารดาเสียชีวิตแล้ว จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านขัวสูง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ มัธยมศึกษาปีที่สี่และห้า โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูสกลนคร ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มัธยมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชธานี อุบลราชธานี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดระดับสอง สังกัดศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดพังงา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ สำนักงานปลัดกระทรวง กระทรวงศึกษาธิการ การฝึกอบรมและศึกษาดูงาน อบรมหลักสูตรผู้ช่วยผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อบรมวิทยากรแกนนำเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษานอกโรงเรียน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อบรมการจัดการความรู้สำหรับผู้บริหาร ณ จังหวัดขอนแก่น อบรมแนวทางการพัฒนาคุณภาพการบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ และ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศึกษาดูงานหลักสูตรการศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตเรื่องการศึกษาเปรียบเทียบ ณ กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อบรมการจัดความรู้สู่ความเป็นเลิศการบริหารการศึกษานอกโรงเรียน ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อบรมการจัดความรู้การเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อบรมการจัดทำแผนบริหารความเสี่ยงของหน่วยงาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อ ห้าสิบ อบรมศึกษานิเทศเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โครงการอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและบริหารจัดการการบริหารการเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อบรมตามโครงการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ เจ็ด มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อบรมโครงการพัฒนาสมรรถภาพด้านการเงินบัญชีและพัสดุ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อบรมตามโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาก่อนเข้ารับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นาง Urai ยืนสุขมีหลักแนวคิดในการใช้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ได้จากการวิเคราะห์สถานศึกษา การศึกษา หลักการแนวคิดทฤษฎีจากตำราเอกสารที่ใช้อ้างอิงได้จากผู้มีประสบการณ์เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการบริหารงาน ให้เกิดผลภายใต้พื้นฐานวินัย ห้า ประการคือ ประการที่หนึ่ง การใฝ่ใจพัฒนาคนมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ประการที่สอง รูปแบบวิธีคิดและมุมมองที่เปิดกว้าง ประการที่สาม การมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน ประการที่สี่ การเรียนรู้ร่วมกันเป็นทีม ประการที่ห้า ความคิดความเข้าใจเชิงระบบ นาง Urai ยืนสุขเป็นผู้มีวินัยในตนเอง พัฒนาตน มีบุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจสังคม และการเมืองอยู่เสมอ มีความรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อหน้าที่ และเป็นสมาชิกที่ดีของหน่วยงาน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่อย่างเสมอภาค ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงาม แก่เพื่อนร่วมงาน และผู้รับบริการ ตามหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ ให้บริการทุกคนด้วยความจริงใจ และเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างสรรค์สามัคคีในหมู่คณะประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์และพัฒนาเศรษฐกิจสังคม ศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาสิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของหน่วยงานส่วนรวม และยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตลอดระยะเวลา สี่ ปี สอง เดือน สิบสอง วัน ที่ปฏิบัติราชการ ณ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดศรีสะเกษ